ตอนที่ 3643 ไม่ต้องกล่าวขอบคุณ อาก เสียงร้องดังสนั่นออกมา โครงกระดูกนั้นถูกชายวัยกลางคนฟาดด้วยค้อนเหล็กจนแหลกละเอียด พร้อมด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างถูกกัดกร่อนไป วิญญาณร้ายสั่นคลอนปรากฏใบหน้าของสตรีนางนั้นรางๆ ท่านพ่อข้าเจ็บ ท่านพ่อช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย เสียงร้องไห้ที่คุ้นเคยทำให้ชายวัยกลางคนตัวแข็งทื่อโดยพลัน เขามองวิญญาณร้ายเหนือโครงกระดูกนั้นกลายเป็นบุตรีของเขา ครั้นเห็นบุตรีเขากำลังได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ที่นั่น เขาพลันตื่นตกใจ ค้อนเหล็กในมือร่วงหล่นกระแทกเท้าตนเองเสียแล้ว โอ๊ย ค้อนเหล็กกระแทกเท้าตนเองเจ็บจนเขาต้องสูดอากาศเย็นๆเข้าปอด ขณะเดียวกันก็ทำให้สติของเขาแจ่มชัดขึ้นมาโดยพลัน เขาจ้องเขม็งไปยังวิญญาณร้ายที่กำลังร้องไห้ ส่ายหน้าแล้วเอ่ยเสียงขรึมเจือความเจ็บปวด ไม่ เจ้าไม่ใช่บุตรีข้าไม่ใช่ เขาเก็บค้อนเหล็กบนพื้น กลั่นปราณพลังวิญญาณที่ฝ่ามือทันใดนั้น เขากำค้อนเหล็กกระโดดขึ้นกลางอากาศ คืนชีวิตบุตรีข้ามาผลัก แรงกระแทกนั้นจู่โจมเข้าที่ศีรษะอย่างแรง เมื่อศีรษะแตกออกก็มีปราณพลังวิญญาณเติมเข้าไปในทันที จากนั้นศีรษะที่กระจัดกระจายก็กลายเป็นขี้เถ้าโปรยปรายลงสู่พื้นดินในพริบตาเดียว กระดูกท่อนอื่นแหลกสลายหายไปตามศีรษะเช่นกัน ตกลงเหนือค่ายกลที่อยู่บนพื้น เสียงหวีดร้องแหวกอากาศในวินาทีนั้นจนกระทั่งค่อยๆเงียบลง วิญญาณแตกสลายกระดูกกลายเป็นเถ้าค่ายกลบนพื้นจึงค่อยหายไปอย่างช้าๆ ชายวัยกลางคนถือค้อนเหล็กยืนอย่างอึ้งงัน หลั่งน้ำตาอย่างไร้เสียงท่านพ่อ ชายหนุ่มสองคนก้าวเข้ามา มาถึงข้างกายแล้วประคองเขาไว้ คราวนี้ชายวัยกลางคนค่อยได้สติกลับมา เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆโยนค้อนเหล็กทิ้งไป ก่อนจะเดินไปทางเว่ยเฟิงและกูโม่สองคน คุณชายทั้งสองข้าอยากขอบคุณฮูหยินของพวกท่านสักครั้ง ไม่ทราบว่าได้หรือไม่ เว่ยเฟิงชำเลืองมองเขาครั้งหนึ่งนายหญิงของข้ากำลังพักผ่อนอยู่ นางสั่งไว้ว่าไม่ต้องกล่าวคำขอบคุณ และไม่ได้ตั้งใจช่วยเจ้า ชายวัยกลางคนฟังแล้วชะงักไปเล็กน้อย ถามต่อว่า เช่นนั้นข้าขอถามว่าฮูหยินแซ่อะไร หากไม่ใช่เพราะสตรีชุดแดงคนนั้นสั่งให้พวกเขาช่วยเหลือ เกรงว่าลำพังพวกเขาคงไม่อาจแก้แค้นได้โดยสิ้นเชิง บัดนี้ได้แก้แค้นให้บุตรีแล้ว ต่อให้อีกฝ่ายไม่ต้องการคำขอบคุณของเขา เขาก็หวังว่าจะได้รู้ว่าคนที่ช่วยเขาแก้แค้นเป็นใคร เว่ยเฟิงมองเขาเรื่องเล็กน้อย ฮูหยินของข้าไม่เก็บมาใส่ใจหรอก เจ้าไม่ต้องจดจำก็ได้ พูดแล้วหมุนกายจากไปพร้อมกูโม อีกด้านหนึ่งพวกตู้ฝานที่มองอยู่หน้าเรือนเห็นพวกเขากลับมาแล้วก็ยิ้มออกมา พวกเขาสนทนากันพร้อมรอยยิ้ม พลางเข้าไปข้างในก่อนปิดประตูลงบดบังสายตาจากข้างนอก เห็นดังนั้นแล้วชายวัยกลางคนพลันถอนสายตากลับมา แล้วให้ข้ารับใช้ส่งคนไปลาดตระเวนตอนกลางคืน จากนั้นเดินนำบุตรชายสองคนเดินเข้าไปในเรือน ภายในเรือน บิดาบุตรสามคนนั่งหันหน้าเข้าหากัน ทว่าเงียบเชียบไม่พูดจา เนิ่นนานให้หลังชายหนุ่มคนหนึ่งจึงถามขึ้นว่าท่านพ่อ ท่านว่าพวกเขาเป็นใครกันฮูหยินคนนั้นเป็นใครข้าเคยเห็นผู้แข็งแกร่งมามาก แต่ไม่เคยเห็นพวกเขามาก่อนเลย ตอนที่ 3644 ย้อนคืนถิ่นเก่า ชายวัยกลางคนครุ่นคิดผ่านไปนานทีเดียวถึงกล่าวว่า 2 วันนี้มองดูพวกเขากลับทำให้ข้านึกถึงคนคนหนึ่ง ใครหรือ บุตรชายสองคนถามขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกัน ภูตหมอเฟิ่งจิว ชายวัยกลางคนเอ่ยชื่อนี้ออกมาแววตาทอเป็นประกาย จากมุมมองของเขานั้นสตรีชุดแดงคนนั้น เป็นไปได้อย่างยิ่งว่าเป็นภูตหมอเฟิ่งจิว การต่อสู้ของภูตหมอเฟิ่งจิวกับประมุขเทียมฟ้าไปจนถึงประมุขบัวดำในวันนี้ แทบจะไม่มีใครไม่รับรู้และหากมองไปทั่วใต้หล้า ผู้ที่มีความสง่างามเช่นเดียวกับสตรีชุดแดงคนนั้น อาจมีเพียงภูตหมอเฟิ่งจิวแล้ว แม้เขาจะไม่เคยพบนางแต่ว่ากันว่า บุรุษสตรีผู้ติดตามภูตหมอเฟิ่งจิวล้วนโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าใครล้วนมีระดับพลังลึกล้ำยากหยั่งถึง จากการคาดเดาของเขาและคนเหล่านั้นที่พวกเขาพบก่อนหน้านี้ เหล่าบุรุษสตรีที่โดดเด่นพวกนั้นเรียกว่าสตรีชุดแดงว่านายหญิงยิ่งมีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าจะเป็นภูตหมอเฟิ่งจิว ต้องรู้ว่าเดิมทีแผ่นดินผืนนี้เป็นอาณาเขตของประมุขเทียมฟ้า หลังจากประมุขเทียมฟ้าตายไปประมุขบัวดำก็วิญญาณแตกสลายแม้ที่นี่จะไม่มีประมุขคนอื่นมารับช่วงต่อ แต่ใครๆต่างรู้ดีว่าแผ่นดินผืนนี้เป็นสถานที่ของภูตหมอเฟิ่งจิวและเซียนหยวนโม่เจอตอนนี้พวกเขาไม่รับช่วงต่อแต่ไม่ได้หมายความว่า หลังจากนี้จะไม่รับช่วงต่อและกลายเป็นประมุขของที่นี่ แต่หากประมุขจากแผ่นดินอื่นคิดจู่โจมแผ่นดินนี้ เช่นนั้นก็เท่ากับว่าเป็นศัตรูกับพวกเฟิ่งจิวแล้ว ดูจากสถานการณ์นี้ชัดเจนแล้วว่าไม่มีประมุขคนไหนยอมเป็นศัตรูกับพวกภูตหมอเฟิ่งจิวเพื่อแผ่นดินผืนนี้ นั่นหมายความว่าไม่ช้าก็เร็วตำแหน่งประมุขของที่นี่ย่อมตกเป็นของภูตหมอเฟิ่งจิว ภูตหมอเฟิ่งจิว ภูตหมอเฟิ่งจิวคนที่ต่อสู้กับประมุขบัวดำหรือ บุตรชายสองคนเอ่ยขึ้นเสียงเบาตื่นตกใจเพราะการคาดเดาของบิดา ด้านนี้บิดาบุตรสามคนกำลังคาดการเดาฐานะของพวกเฟิ่งจิว ส่วนอีกด้านหนึ่งพวกเฟิ่งจิวบางคนกำลังพักผ่อนบางคนสนทนากัน อีกทั้งมีทั้งคนกำลังฝึกบำเพ็ญด้วยยามค่ำคืนค่อยๆผ่านพ้นไป จนกระทั่งเช้าวันใหม่มาเยือน ฟ้าเพิ่งสว่างไม่ทันไรพวกเฟิ่งจิวก็ออกเดินทางอย่างเงียบเชียบแล้ว พวกชาวบ้านไม่มีใครรู้ แต่คนของตระกูลชายวัยกลางคนกลับรับรู้ได้ทว่าพวกเขาไม่ได้แสดงตัว และไม่ได้ไปส่งพวกเขาเช่นกัน เพียงมองส่งพวกเขาจากไปผ่านหน้าต่างเท่านั้น หลังจากนั้นหลายวันพวกเฟิ่งจิวมาถึงกลางเขาฟ้าอรุณ เมื่ออยู่ข้างหน้าเขาฟ้าอรุณเฟิ่งจิวเก็บรถลากกวางวิญญาณทองม่วง เข้าไปในห้วงมิติแล้วพากันเดินเท้าเข้าไปในป่าแทน นางนำทางพวกเขาไปยังถ้ำน้ำตกที่นางกับเซียนหยวนโม่เจอพบในตอนนั้น พวกเขาเคลื่อนไหวในป่าราวกับลมกรด ไม่ได้ทำให้คนจากตระกูลเร้นไกลในเขาฟ้าอรุณพวกนั้นตื่นตกใจ หลังจากสัตว์ร้ายในป่าซึ่งตลบอบอวลไปด้วยอันตราย สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของพวกเขา พวกมันก็พากันวิ่งหนีไปไกลและไม่กล้าเข้ามาใกล้ทำให้พวกเขาลดปัญหาไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อมาถึงน้ำตกเฟิ่งจิวกล่าวกับทุกคนข้างหลังว่าคืนนี้พักผ่อนที่นี่ก่อน เตรียมตัวหน่อยก่อกองไฟขจัดปราณหยินในเวลากลางคืนด้วย เฟิ่งจิวมองน้ำตกอดคิดถึงครั้งนั้นที่มาพร้อมกับเซียนหยวนโม่เจ๋อไม่ได้ วันนี้นางมาที่นี่อีกครั้งทว่าเขากลับหมดสติไม่ฟื้น ย้อนคืนถิ่นเก่าทว่าไร้คนคุ้นเคย หัวใจนางเปลี่ยนเป็นหนักอึ้งอย่างห้ามไม่อยู่ นางเดินไปทางสายน้ำมาถึงสถานที่ที่กระแสน้ำค่อนข้างตื้น ก่อนจะกวักน้ำขึ้นมาล้างหน้าเล็กน้อย นายหญิงน้ำพุที่นี่เย็นนัก ระวังจะไม่สบาย